สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูจระเข้กันนะครับผมก็คือตื่นแต่เช้าเลยตอนนี้ประมาณ 6:17 น.นะครับจะไปที่บึงบอระเพ็ดนะครับแต่ว่านี่จะบอกทุกคนไม่ได้ไปดูแบบจระเข้ที่อยู่ในแบบเหมือนสวนสัตว์อยู่ในกรงนะครับอันนี้เราจะไปดูแบบธรรมชาติเลยก็คือแบบคือถ้าใครเคยติดตามข่าวนะครับเมื่อแบบเดือนที่แล้วนะจะมีจระเข้ชื่อพี่ด่างนะโหเป็นเซเลบของนครสวรรค์เลยเดินข้ามถนนทุกคนที่อุทยานบึงนกน้ำนะครับอยู่ที่นครสวรรค์นี่แหละ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าจะออกมาช่วงประมาณ6 โมงเช้านะก็ไม่รู้ว่า จะออกไหมวันนี้ก็คือต้องวัดดวงนะครับแต่ว่าเราเคยไปมาครั้งนึงแล้วนะครับถ้าใครตามคลิป TikTok นะครับก็เคยไปกับแม่นะครับผมวันนี้ก็จะไปกับแม่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้แม่เก็บของอยู่ก็ เดี๋ยวจะไปดูนะทุกคนว่าจะเจอไหมพี่ด่าง วันนี้ไปทุกคนก็รอแม่อยู่นะครับ มาแล้ว แม่คิดว่าจะเจอไหมเนี่ยวันนี้
อ๋อวันนี้เราจะไปหาพี่ด่างจะเจอป่ะไม่ยังไม่รู้เลยเนี่ย อุตส่าห์ตื่นแต่เช้า
ก็จากบ้านเรานะครับประมาณกี่กิโลแม่60เนาะ
ประมาณ
50-60 ประมาณ 50-60 กิโลเราอะเคยไปมารอบนึงแล้วทุกคนแต่ว่ารอบนั้นอะ
50-60 ประมาณเนี้ย ไม่เจอ
เราไม่เจอเราไปตอนบ่ายไง
เราไปผิดเวลา
ทีนี้เขาบอกว่าต้องไปช่วงประมาณตอนเช้า
ใช่
ก่อน9 โมงแล้วก็ตอนเย็นก็คือตั้งแต่5 โมงเย็นแต่ว่าก็วัดดวงเอาทุกคนว่าจะเจอไม่เจอก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีก็ไม่รู้ว่า
ใช่ แต่เราอยากเจอเขาบอกพี่ด่างอ้วนตัวใหญ่มาก
จะเจอไหม ไม่อย่าง น้อยๆอะถ้าวันนี้ไปนะครับก็อยากจะแบบ เห็นว่ายน้ำก็ยังดีถ้าแบบไม่ได้เดินข้ามถนนนะแต่จริงๆอะอยากเก็บภาพมาให้ทุกคนดูเราอยากเห็น
ใช่ ใช่
เดินข้ามถนน
ใช่เราเห็นเขา ถ่ายกันมาเดินข้ามถนน
ใช่ เราดูติดตามเขาตลอด
เขาบอก
เขาโพสต์กันเขาเจอกันตลอดเราอะนะไปทีไรพลาดทุกที
พลาดตลอด
ไปทุกคน ออกเดินทางกัน
ไปไป
ไป
เราจะไปกัน
แล้วเนี่ยตื่นมาเนี่ยโห ตื่นมาแต่เช้าทุกทีนะนอนตื่น 8-9 โมงเช้า นี่มาตื่นแต่ตี 5อาบน้ำแต่งตัว
อ้าว เรา เราอยาก เราอยากไปหาพี่ด่างเราก็ต้องตื่นแต่เช้า
จะเจอป่ะก็ไม่รู้
ขอให้เจอเถอะ
ต้องเจอนะทุกคน
เพราะว่าเราอยากเห็น เขาบอกตัวใหญ่มาก
นี่นะก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะว่า เขาเรียกอะไรจระเข้อยู่ในสวนสัตว์แบบอยู่ในบึงบอระเพ็ดอะ ทุกคนถ้าใครเคยไปบึงบอระเพ็ดนะ
เออ
เขาจะมีเขาเรียกอะไรเหมือนฟาร์มเลี้ยงจระเข้อะมีกั้นคอกกับแม่แล้วเราก็เดินบนสะพานอย่างเงี้ยแล้วก็ให้อาหารไปเดินดูจระเข้ได้ไม่ไปอย่างนั้นนะ
อ๋อ แล้วทำไมไม่ไปอะสะดวกสบาย
ไม่ไปกันนั่นไง
อ๋อ
นั่นสิก็ไม่รู้เขาไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ไป จะไปดูแบบธรรมชาติ แล้วเนี่ย
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่า ขึ้นมานะเราต้องคอยระแวงเลยนะวิ่งหนีไม่ทันนะ
เออ แกต้องดูนะนะ
ก็ใช่ดิ
หน้าหลังอะดูดีๆเลย
แต่ดูก่อนว่าจะเจอไหม
ถึงแล้วอุทยานบึงนกน้ำ
นี่ทุกคนถึงแล้วนะครับ ที่อุทยาน
บึงนกน้ำ
บึงนกน้ำนะครับ ก็
จะเจอไหมเนี่ย
จะเจอไหม
สายแล้วเนี่ย 7:15
ป่ะแม่นี่เขาบอกว่าให้ไหว้ศาลเจ้าแม่หมอนทอง
แล้วจะ
แล้วเราจะมีโอกาสเจอ
อ๋อเหรอแล้ว
พี่ด่าง บรรยากาศดีมากทุกคนในบรรยากาศ
ใช่ ตอนเช้าอากาศดีอะกำลังจะขึ้นมาแล้วลุงบอก
บึง เมื่อกี้คุณลุง เจอคุณลุงเมื่อกี้บอกว่ากำลังจะข้าม
ใช่ จะข้าม
ซึ่งข้ามนี่ยังไม่รู้ลุงบอกว่าข้ามไปแล้วมั้งหรือยังไม่ข้าม ก็ไม่รู้
ข้ามหรือไม่ข้าม
ครั้งที่แล้วมาก็คือเราอะขับรถเข้ามานะทุกคน รอบนี้เขาอ๋อเพราะว่าเขารู้ไงแม่
ทำไมอ่ะ
เขารู้เวลาว่าตอนเช้าไง
อ๋อ
จระเข้จะข้ามแต่ทีเนี้ยแม่เราต้องมองซ้ายมองขวานะ
ใช่ แล้วเราจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
เพราะว่าจะบอกว่าครั้งที่แล้วเราขับรถเข้ามาเลยนะทุกคนก็คือจอดใกล้เลย
ใช่
รอบนี้เดินเข้ามาเดินจากนู้นตรงนู้นมา
แล้ว อย่างไกลอะปากทางอะแล้ว
แต่บรรยากาศดีไงตอนเช้า
แม่บอกว่าไม่ให้ลงรถที่ไหนได้เขาไม่ให้รถเข้ามา
เมื่อกี้จะบอกความตื่นเต้น
แล้ว
ทำไม
ทำไม
เจอตัวเงินตัวทองตกใจนึกว่า
นึกว่าลูก
ลูกจระเข้
จระเข้ แล้วนี่เราจะหยุด
เกือบวิ่งหนีไม่ทัน
แล้วนี่เราจะวิ่งหนีทันไหมเนี่ยถ้าเกิดเขาขึ้นมา
ไม่รู้อะขึ้นยังไม่รู้อะเขารอดูอยู่ นี่ทุกคน
เฮ้ยโชคดี
สรุปเราได้เห็นแต่ยังไม่ข้าม
เฮ้ย คนลุกไปเร็วๆ
แต่ยังไม่ข้ามเสียงเบาๆเสียงเบาๆ
ไปเร็วๆเสียงเบาๆอย่าเสียงดังเอาก็ดีใจไปเร็วๆ
แต่ยังไม่ข้ามตอนนี้กำลังนอนอยู่อย่าไปถ่าย
นอนอยู่ไปเร็วๆเร็วๆนู่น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 
แม่กดหยุด
ตัวใหญ่มากเลย วันนี้เราโชคดีเราเจอพี่ด่าง
ก็ระหว่างรอพี่ด้านะครับเขาบอกว่าประมาณเกือบ1 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ข้ามถนนเลยทุกคนรอต่อไปนะครับพี่ด่างกำลัง นอนอยู่เลยทุกคนยังไม่ได้ข้ามถนนเลยคนที่เขามาอยู่รอตั้งแต่เช้าเขาบอกว่า ยังไม่ข้ามเลย1 ชั่วโมง นอนอ้าปากแล้วนะครับ เราต้องรออย่างเดียว
แล้วเราต้องพูดเบาๆเหรอ กลัวเขาตื่นเหรอ
ใช่ ไม่ใช่เรากลัววิ่งมาไงวิ่งมาแล้วเราหนีไม่ทัน
อ๋อหนีไม่ทัน เอ๊ะแล้วจระเข้วิ่งไหวปะ
ก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าตัวใหญ่น่าจะช้าหรือเปล่าแม่ดูข้างหลัง
ตัวใหญ่มากเลย ใจ
เขาบอกไม่ได้มีแค่ตัวเดียวไงเราไม่รู้อะแต่อย่า
ฮะ นี่
เราครั้งที่แล้วเรามามันมีตรงใบบัวตรงนู้นทุกคนหน่อยมะนู้นตรงนู้น
นู่นตรงนู้นที่เราขับรถไปอ่ะ
เดี๋ยว เราจะพาทุกคนไปดู แต่ว่าเป็นลูกจระเข้ตัวเล็กๆใช่
อ๋อยังอยู่ป่ะไม่รู้
พี่ด่างไม่ยอมขึ้นเขาบอกว่าชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยวเราก็พาดูบรรยากาศทุกคนโอ้โหอากาศดี
เดี๋ยวเขาดูไม่ทันพี่ด่างข้ามถนน
ก็รีบวิ่งไงรีบวิ่งเขานั่งรออยู่แล้วต้องรีบวิ่ง
ชมสะพานก่อน เช้าเงี้ยอากาศดีเนาะ
วันนั้นเรามาตอนบ่ายไง
บ่ายอย่างร้อนอ่ะพามา
ร้อนระวังนะตรงนี้ก็มีจระเข้นะไปเลยปะ
มีอีก โอ้
เดินเล่นสะพาน
ในน้ำนี่มีไหมตรงนี้
มีก็อยู่ตรงนี้มันเป็น
อ๋อเดี๋ยวเขาข้ามมาอยู่คลองนี้เอ๊ะตรงนี้
นี่ทุกคนโอ้โห บรรยากาศดีมากลมเย็นสดชื่นนะแม่
ใช่ มาก็ร้อน
ไม่ยอมมาสักทีหนึ่ง
แล้วนี่รอพี่ด่างข้าม แล้วถ้าเกิดว่าครึ่งวันยังไม่ข้ามเราก็ต้องรอครึ่งวันเหรอ
ใช่ ใช่วันนี้อากาศดีอ่ะวันนี้เพิ่งฝนตกเมื่อวานเมื่อคืน ก็เลย
เขาบอกนอนข้างบนนี่เป็นชั่วโมงแหละ
ใช่ เราก็ต้อง
ต้องรอ อะไร
ใช่ปะโอ้โหดูพรีเซนเตอร์
เดี๋ยวนัดอยู่ตรงนั้น
แม่แต่สวยมากเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นนัดอยู่ตรงนั้นนะแล้วเดี๋ยวนัดถ่ายเลย
ทำไม
นะ
ถ่ายล่ะ ดู โอ้โหหาทำแล้วไปเรื่อยไปดูนะ แม่เนี่ยเขามีเนี่ยให้ดู นั่งเรือเนี่ย
วันหลังเรามานั่งกันมั้ยไหม
ไม่ต้องมาช่วงหน้าหนาว
อ๋อ
เขาจะมีเรือพานักท่องเที่ยววนน่าจะรอบบึงปะ
ไปดูเด้ รอบบึงเนี้ย
ไปดูในบึง
มีหลายลำเลย ลุงพนม เรือ
รออย่างใจจดใจจ่อ รถใหญ่มาแล้วจะหนีไหม ก็คือเรามารอประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็พี่ด่างก่อนที่เราจะมาถึงอีกชั่วโมงนึง สรุปตอนนี้พี่ด่างกลับหัววุบลงน้ำไปแล้วเพราะว่า
พี่ด่าง
เขากลัวรถนะครับ
รถใหญ่มาตกใจ
ตกใจรถใหญ่ เราก็เลยต้องตามมาอีกจุดหนึ่งไม่รู้ว่าจะ
จะได้
ขึ้นหรือเปล่า
ไม่ใช่
ทุกคนเราก็มา ตามหาพี่ด่างนะครับพี่ด่างว่ายมาตรงนี้
พี่ด่างอยู่นี่
นะตรงนี้ก็เนี่ยมีรอย
มีรอยเนี่ยเขาเพิ่งขึ้นข้ามไปเนี่ย
ใช่หรือ
ใช่
นี่มีรอยเดินลาก
มีเท้า นี่
ข้ามถนน
มีเท้าด้วยเนี่ย
ไปล่ะ
ใช่
มีรอยเท้
ก็เขาบอกแล้วว่ามีหลายตัว
าไป แล้วก็ลงไปฝั่งนู้น
ไปฝั่งนู้น
คือวันนี้พี่ด่างไม่ข้ามถนนแต่เราเห็นรอยเท้าแล้วไง
รอยเท้าของ
พอ ดูว่าพี่ด่างจะขึ้นฝั่งนู้นไหมเขาบอกปกติถ้าไม่ใช่ถนนตรงนี้เขาก็จะไปขึ้นตรงนู้นด้วย
อ๋อขึ้นฝั่งนู้นได้อีก
ตรงถนนดินตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยระหว่างรอดูแล้วเขาอาจจะยังไม่ขึ้นหรือเปล่าเราก็เลยจะพาไปดู
อีกที่หนึ่ง
ลูก
ลูกกับแม่อันนั้นเขาบอกแม่ครอบครัวพี่ดาง
ไหน อันนี้เขาเรียกพี่เหลือง
พี่เหลือง
พี่เหลืองอันนี้พี่ด่าง
พี่คนเมื่อกี้ที่แม่คุยด้วยเขาบอกว่าที่อยู่จุดตรงเนี้ยที่เราจะไปดูเนี่ยเขาบอกเป็นเมียพี่ด่าง
ก็ใช่ไงก็อยู่คู่กัน
แล้วมีลูก
ก็รอบที่
5 ตัว
แล้วไงที่เราถ่ายแต่เราไม่ได้เอามาลง YouTube ไงเราถ่ายลง
ใช่
TikTok
เราลง TikTok
เราเห็นลูกตัวเล็ก
เขาบอกลูกพี่ด่าง
ก็มีเขาบอกมี 4-5 ตัวเนาะ
เป็นครอบครัวพี่ด่างเขา
ป่าทุกคนอยากจะดูว่าจะเจอไหมเพราะว่าจะมานอนอยู่ที่ใบบัว
ใช่เห็นป้ายเนี่ย
ใช่ก็ป้ายไง โปรดระวังจระเข้เขาก็มีทั่วแหละ
มีตัว
ทั่วบึง
ดูดีๆนะ หน้า
น้องจระเข้ตัวน้อยจะอยู่ที่ใบบัว
หมัวจะดูตรงใบบัวอยู่อีก นี่ไง
เขาหนีเราเลย
นี่บึงบัวจุด แต่เราไม่เจอหรอก
งั้นเรามาเราเจอเนาะวันนี้ไม่มี
ใช่
วันนี้มาแล้วมาเจอพี่ด่างตัวใหญ่พอมาดูตัวเล็กไม่มี
ไม่มี
รอบที่แล้วเจอตัวเล็กตัวใหญ่ไม่มี เนาะ
เขาก็ให้ดูเรามา2รอบใช่ป่ะรอบแรกตัวเล็กรอบ2ตัวใหญ่ก็ถูกแล้ว
ใช่ ก็ต้องผัดหา
มันก็ต้องเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยน
ผัดเปลี่ยนเนี่ย
แล้วเนี่ยนะ แล้วก็จะกลับไปดูพี่ด่างอีกอะ
ใช่นู่นนี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยไหนวะ
เดินอย่างไกลอะโอ้โห นั่น
นู่นพี่ด่างอยู่นู่นริมนู่นเลย
นู่ นน่ะ นู่นพี่เขายังยืนอยู่กันเลยเขายังไม่กลับ
ใช่ก็เดี๋ยวเราก็ไปอีกรอบหนึ่ง
แต่พี่เขานึกว่าเรากลับอะเนี่ยเปล่า
เรายังไม่กลับเรารอเวลา
รอเวลาเดิน
อะไรแม่
สดชื่นมากเลยนะ สด
อากาศดีอะแม่เนาะ เย็น
เช้าเช้าอากาศจะดีสวย นี่ตรงนี้สวย
อีกรอบหนึ่งก็วันนี้จะเดินประมาณ10 กว่าโล
พามาดูจระเข้แถมได้ออกกำลังกายไปในตัว
เดินข้างหน้า ไม่แต่อากาศดีไงเราถึงพาทุกคนเดินอ่ะ
ใช่ไม่งั้นแม่ชวนเธอกลับแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่งั้นไม่ไหวแล้ว
นี่อากาศเย็น เขาถ่ายอยู่เนาะ
ถ่าย จะถ่ายต้นไม้
อายเขาเดินเตะ ไปไหน
และแล้วพี่ด่างพอเรามาถึงเมื่อกี้ปุ๊บมีรถคันใหญ่มาอีกรอบนึงแล้วก็พี่ด่างกำลังจะขึ้นเมื่อกี้ลงน้ำไปแค่
ลงน้ำมาอีก
นี่เราจะขึ้นนี่
ฮะ ขึ้นไปไหน
หอคอยข้างบนไป
โอ้โห
ดูวิว
นี่พาเดินรอบบึงเหนื่อยจะแย่ดูเหงื่อนี่เต็มตัวหมดเลย
ไปเราต้องไปดูไป แต่เราจะพาทุกคนขึ้นไปดู
นะบันไดเขาน่ารักเนาะ
เข้ามา
บันไดน่ารัก ตรงไหนที่แกเคยบอกว่าอยู่ประตูน้ำอ่ะ
ก็นี่ไงประตูน้ำตรงนี้ไงเนี่ยทุกคนเดี๋ยวพี่ด่างเขาก็จะ
เขาจะมาอยู่ตรงเนี้ยเหรอ
ชาก็จะว่ายออกไปนี่ไง
อ๋อ เนี่ยนะ
ที่ประตูน้ำเนี่ย จะไปชั้น3เมื่อกี้อยู่ชั้น 2ขึ้นไปชั้นบนสุด
อ๋อไป ฮะขึ้นไปบนสุด
ไปดูวิวข้างบน
ไกลอ่ะ
นี่ทุกคนเป็นไง นี่เป็นบึงบอระเพ็ดอยู่ในเขตอะไรตรงนี้อยู่บึงอุทยานนกน้ำแต่ว่าก็เป็น
บรรยากาศ ใช่ ใช่
พื้นที่บึงบอระเพ็ดก็เป็นบึงน้ำจืดอันดับหนึ่งใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทย
กว้าง กว้างมากเลย
ใช่ทุกคนมาดูดิ เนี่ยเหมือนทะเลเลยกว้างเลยปะนะ
ใช่
ดูดิ
ทะเลน้ำจืดอันเนี้ยเนาะ
ใช่แต่น้ำแห้งเนาะ ก็ สรุปมาลอยรอบสองก็คือพี่ด่างไม่น่าจะขึ้นแล้วเพราะว่า มีรถใหญ่รถใหญ่มาเขากลัวรถ
ใช่ เขากลัวรถเพราะว่าเขาทำงานเสียงเครื่องอย่างดังเลยนะรถใหญ่อะ
ใช่ ใช่เขามาเป็นรถเขาเรียกอะไรรถน้ำนะรถดับเพลิง
รถน้ำ เขามาสูบน้ำที่บึงไง
คันใหญ่ก็สรุปเราไม่ได้รอแล้วนะครับแต่เราก็เก็บภาพไปให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับก็คือพี่ด่าง
ใช่
มาอาปาก
นอนที่ริมทางที่ริมบึงที่แบบจะขึ้นข้ามถนนนะแต่เราไม่เห็นข้ามถนนวันเนี้ย
ริ มบึง ใช่แต่ยังไม่ได้ข้าม เราก็โชคไม่ดีนิดนึงที่ไม่ได้ข้ามแต่ว่า
แต่เราก็ ใช่
ก็โชคดีแล้วทุกคนที่แบบ
ที่เราได้เห็นเขา
ได้เห็นตอนแรกกะว่าหูมาแล้วก็มาแค่มาถ่ายเนี่ยถนนอย่างนี้เฉยๆใช่ตัวใหญ่
พี่ด่างน่ารักอะตัวใหญ่ด้วย แล้วเขาก็ไม่หนีคนไม่กลัวคนด้วยเนาะ
ใช่ ก็วันนี้เก็บภาพทุกมาให้ทุกคนดูนะครับผมก็
ใช่
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมรอบหน้าจะไปที่ไหนก็ยังไม่รู้เลยน
เดี๋ยวไปี่
คลิปนี้ก็ตั้งแต่นะทุกคนถ้าใครดูนะตั้งแต่ตรุษจีนนะ 2-3 เดือนแล้วเพิ่งจะมาลงอีกคลิปนึง โอเค
นานมากอะ
ก็ยังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย